ส่วนล่างนี่เหมือนโคโมโดเลยครับมันจะมีแผงท้องคล้ายๆมังกรนึกถึงลิซาดอนครับในโปเกมอนครับ
แขนซ้ายกับขาขวา มันเล็กหน่อยเหมือนของคนแต่ว่าแขนขวากับขาซ้ายมันเหมือนมันชื่ออะไรวะตัวที่เป็นหินในแฟนตาสติกโฟร์อะ
เราจะได้เห็นสัตว์ประหลาดหน้าตาแปลกๆที่เหมือน
เออ
<laughs> ที่ไม่เหมือนรูปเลย วิธีการเล่น monsDRAWsity นั้นง่ายมากๆครับผม ในการเล่นหนึ่งรอบ ผู้เล่นหนึ่งคนจะเป็นพยานที่เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมของ monster ที่ชั่วร้าย ส่วนผู้เล่นที่เหลือจะทำหน้าที่เป็นตำรวจที่จะถามพยานเรื่อง monster ตัวนั้น พยานจะเห็นการ์ดของ monster เพียง 20 นาทีเท่านั้น และจะต้องจำรายละเอียดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนตำรวจมีเวลา 2 นาทีในการถามถึงรูปร่างหน้าตาของ monster ตัวนั้น แล้วสเก็ตช์ลงไป จากนั้นพยานจะเลือกหนึ่งภาพที่วาดได้เหมือนกับ monster ตัวนั้นมากที่สุดแล้วเก็บไว้ในใจ ส่วนตำรวจจะเลือกโหวตหนึ่งคนที่คิดว่าเหมือนที่สุดในกลุ่มของพวกเขาเช่นกัน หากพยานเลือกคนเดียวกันกับที่ตำรวจได้โหวตไว้ พยานและเจ้าของภาพนั้นจะได้1คะแนน แต่ถ้าหากพยานเลือกผิดแล้วก็เจ้าของภาพที่พยานเลือกจะได้1คะแนนแทนสำหรับตำรวจที่โดนโหวตก็ได้1คะแนนเหมือนกันนะครับ เมื่อเรารู้วิธีเล่นแล้วก็ไปเล่นกันเลย
Round 3.
ตาหลับตายัง
แป๊บนึงแป๊บนึงเออสาหลับตายัง
แล้ว เราหลับตาแล้ว
เฮ้ย
ใช่เปล่า ผมให้30วิเลยแล้วกันเพราะว่ามันอาจจะมีความแบบ delay
ได้ได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าถ้ามันไม่เห็นนะ
ได้ได้40เลยแล้วกันทั้งนั้น พร้อมนะฮะ ไป
เออกลับด้านให้หน่อยครับแบบ flip 180โอเคขึ้นมาอีกนิดนึงฮะโอเค
จับเวลานะผมให้40วิเลยนะเนี่ย
ขึ้นอีกหน่อยฮะขึ้นอีก
อ่ะหมดเวลา
อ่า มา
วาดช่วง
มาเริ่มเลยครับ
เมื่อกี้
เหมือนสัตว์ประเภทไหนบ้างไหม
เหมือนสัตว์ประเภทไหนบ้างเออเหมือน คือท่อนล่างเนี่ยเหมือนสลาแมนเดอร์
ซาลาแมนเดอร์ก็คือหนอนใช่
<laughs>
เหมือน
ไหม
ใช่
จิ้งเหลนเหมือนจิ้งเหลน
อ๋อจิ้งหลอจิ้งเหลน
มันมีท่อนล่างเหรอ
เหมือนจิ้งเหลนใช่มันจะเป็น
มันมีกี่ขาครับ
มันมีสี่ขาครับแค่ครึ่งล่างนะเหมือนสลาแมนเดอร์นะมันก็ทำเป็นเขาเรียกอะไรอะทำท่าเหมือนกำลังคลานอยู่นึกถึงโคโมโดครับนึกถึงแบบตัวเฮ่ครับ อ้าวเงียบเลยครับไม่มีใครถามแล้วครับเนี่ย
หัวมันเป็นไงครับลักษณะหัวมันอะ
หัวเลยครับ หัวนี่คล้ายๆคล้ายๆน้องหมาอยู่นะ
น้องหมาเหรอ
แต่หน้าบานๆแต่หน้าบานๆหน่อย
หมาพันธุ์อะไรอ่ะ
อืมนึกผมนึกถึงบูลด็อกนะ
อ่าโอเค
โหยาก
บูลด็อกซะด้วย
อ่าหน้า คือเออมันจะแบบ หน้าบันหน้ากว้างๆหน่อยแต่หูจะ
หูเป็นไงครับ
หูตกหูตกหูตก
หูตกเหรอ
กลาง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 ๆตกตก
ตัวลักษณะ
ผสมกัน
มีมันมีหางไหมครับ
มีหางครับเป็นแบบส่วนล่างนี่เหมือนโคโมโดเลยครับเหมือนตัว
มันหันหน้าไปทางไหนครับ
หันหน้าไปทางซ้ายครับ
ตามันเป็นไงครับ
ตาตามันจะแบบตาของขวางหน่อยตาดุดุอ่าตาดุดุครับของขวาง
ลักษณะลายตัวนี้มันมีเกล็ดมีอะไรไหมครับ
ตรงตัวใช่ไหมครับจริงตรงตัวเนี่ยคอยาว
ใช่ คอยาว
เป็นแบบว่า ช่วงตัวยาวช่วงคอยาวนะครับผมแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะนึกถึงมังกรนะครับ
เออ
มันจะมีแผงท้องคล้ายๆมังกรนึกถึงลิซาดอนครับในโปเกมอนครับ
มีแผงท้องด้วยเหรอ
อ่า
แผงท้องลายลายโอเค
แล้วมีหางไหมครับมีหางไหม
มีหางครับมีหาง
หางยาวป่ะ
ยาวยาวคล้ายๆเหมือนคล้ายๆตุ๊กแกครับคล้ายๆตุ๊กแกประมาณนั้น
ขายาวไหมขายาวไหมครับ
ขาไม่ยาวครับเป็นแบบเหมือนสัตว์เลื้อยคลานเลยเหมือนสัตว์เลื้อยคลานทั่วไป
คุณสาวถามบ้างสิ สาวตั้งใจวาดมากเลยถามหน่อย
ใจวาดอย่างเดียวเลย
ช่วยเราหน่อยมีมันมีตรงคอมันมีแผงหรือมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับมีแค่ช่วงตัวที่เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนคล้ายๆมีท้องลายท้องเฉยๆอ่า
อยู่ตรงท้องข้างล่างหรือว่าอยู่ตรงคอ
ตั้งแต่คอลงไปเลยครับ
อ๋อแต่
ตั้งแต่
หน้ายาวไหม
คอ
คอลงไปถึง
ครับหน้ายาวเปล่า
หน้าไม่ยาวครับหน้าสั้นครับเป็นแบบคล้ายๆคล้ายๆน้องหมาหน้าบานๆเหมือนเดิมนะมีส่วนไหนที่ยังไม่มีอีก
เออ มีปีกไหมมีปีกไหม
เหลือหนึ่งนาทีครับเลย ไม่มีปีกครับ
ไม่มีปีกใช่ไหมตัวตัวเหมือนแบบไดโนเสาร์เหรอ
อ่า ก็ก็คล้ายนะครับแต่มันจะมีเกล็ดหนึ่งอะเกล็ดเดียวเลยตรงกลางตรงแถวแถวขา
เกล็ด เกล็ดลักษณะเป็นยังไงครับ
แถวแถวขาหน้า เกล็ดลักษณะเป็นเหมือน diamond เป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนเพชรเอ้ยเป็นแบบเป็นเหมือนอะไรนะข้าวหลามตัดอะข้าวหลามตัด
มีขนไหม
เห็นเขี้ยวมันปะ
หมดเวลาครับ คุณสาวบอกเลยคำถามเมื่อกี้เนี่ยต้องเร็วกว่านี้
โถ่เอ้ย
<laughs> นี่ยังไม่มีใครพูดถึงปากเลย
เอ้าเหรอ
เออใช่
อ่ะ วะโชว์รูปไหมครับพร้อมไหมพี่บอล
พร้อม
อ่ะนี่รูปผม
ไหนดูซิดูซิ
โอเคจริงป่ะ
เอ้ย ทุกคนหัน เรื่องการหันหน้านี่สำคัญเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรเนี่ย
<laughs> จริงเหรอนี่หันทางเดียวกันหมดเลยเหรอ
อ่าทุกคนหันซ้ายหมดเลยครับเพราะว่า พี่บอลถาม
คุณ
โอเคผมมีในใจแล้ว
อ่ะดูรูปจริงก่อนนะครับดูรูปจริงคือ
อะเหมือนปะ
เดี๋ยวไหนวะ ไหนไหนไหนตองตองมาดูใกล้ๆดิเออ
เห็นปะรายละเอียดผมชัดปะ
เออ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 ชิบหายละยากแล้วรอบนี้
<laughs> น่ะมันมีเกล็ดอยู่ฮะเออแต่ว่าหน้าจอคุณตองมันไม่ชัดอะหรือผมอ๋อเนี่ยชัดแล้วชัดแล้ว
อืม
อ่านี่คือรูปนี้นะครับโอเคอ่ะทุกคนต้องเลือกหนึ่งชื่อแล้วครับ ผมเลือกแล้ว
โอเค
<laughs> อ่ะ
เครียดเลยเนี่ย
โชว์โชว์เลยครับ
มาครับหนึ่งสองสาม ซาวครับ
ตาวครับ
เออสาวอีกแล้ว
เออ ซาวไปแอบวาดรูปมาได้เลยผมว่าคุณซาวโกงแล้วอันเนี้ย
<laughs>
มันได้หมดเลยอ่ะของซาวอ่ะ
สาว สาวหลับตา
เออ
คือองศาอะไรเหมือนเห็นนะ
จริงหรือเปล่าหลับตาจริงหรือเปล่า
เออเหมือนเห็นนะ
เออ
จริงหลับตาจริง
<laughs> นี่ครับอันนี้คือพยานครับ
อ่าก็อ่ะ
อืม
มา
ล
มาดู
องวิจารณ์ก่อนลองวิจารณ์กันอ่ะเหตุผลเหตุผล
เหตุผลกันดีกว่า อ่าคือถ้าเทียบกับภาพจริงเนี่ยคือไอ้แผงหน้าท้องที่คล้ายๆมังกรอ่ะมันอยู่ส่วนแค่ส่วนหน้าอย่างเดียวเหมือนในรูปเลย ของคนอื่นเนี่ยแผงท้องเนี่ยมัน
อืม
อืม
ไปอยู่ข้างล่างด้วยเห็นไหม
อ
อ๋
อ่า
ืม
อ
ใช่แล้วก็ผมบอกว่าตาขวางเนี่ยคุณซาวตาขวางแล้วคุณตองมานี่ตาจุดเลยนะ โอเคตามนี้ครับ
อืม
เออเอ้ยผมก็เลือกคุณซาวเหมือนกันเพราะว่าแบบรายละเอียดมันตรงตรงสุดแล้วอะในบรรดาทุกกัน
ใช่ใช่
อืม
ของพี่บอลมันดูเป็นมังมันเป็นแบบกิ้งกือไปหน่อย
เฮ้ย
Round 4.
อ่ะคุณซาว40
มาครับ
วินะครับกับรูปนี้นะ
อันนี้ซาวต้องลืมตานะ
อันนี้ซาวต้องลืมตาอันนี้ซาวไม่ต้องหลับตาโอเคปะ
ๆอ่ะ
<laughs>
พร้อมนะหนึ่งสองสาม อันนี้คือต้องคลิกต้องอะไรไหม
ไม่ต้องอยู่นิ่งๆเลยเลื่อนลงมานิดนึง
ใช่เยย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  เงียบจัด
เฮ้ยมี reaction หน่อยคุณสาว
เดี๋ยวจำอยู่แป๊บนึง
<laughs> โอ้ยแสดงว่ายากมะเนี่ย
หมดเวลา
โอเค
มา
โอเคเราพร้อมจะวาดรูปแล้วตอนนี้ไม่มีคุณซาวเพราะฉะนั้นไม่มีใครมาเทียบฝีมือกับเราแน่นอน
เราจะได้เห็นสัตว์ประหลาดหน้าตาแปลกๆที่เหมือน
เออ
<laughs> ที่ไม่เหมือนรูปเลย
พอไม่มีคุณซาวแล้วทุกคนดูมั่นใจขึ้นมาทันที
พร้อมแล้วผมพร้อมแล้วครับ
ผมพร้อมมากอ่ะคุณซาวพร้อมไหมครับ
พร้อม
เดี๋ยวผมเปิดเองรูปลักษณะของสัตว์เนี่ยเป็นคล้ายๆกับสัตว์อะไรไหม
เห็นแล้วนึกถึงเดมากอร์กอนใน Stranger Things อ่ะ
เดโมกอร์กอน
อ๋อ
ใน Stranger Things เหรอ
แสดงว่ามัน แสดงว่ามันยืนได้ใช่ปะ
เออแต่มันไม่ได้ยืนสี่ขาเหมือนหมาแต่มันยืนสองขาเหมือนคนน่ะ
อ่าโอเค
ยื่นสองขาเหมือนคนแล้วแขนสั้นๆปะ
แขนยาวเท่ามนุษย์เลย
แขนยาวเหรอ
แล้วขามันนะครับเป็นยังไง
อืม
แขนซ้ายกับขาขวา มันเล็กหน่อยเหมือนของคนแต่ว่าแขนขวากับขาซ้ายมันเหมือนมันชื่ออะไรวะตัวที่เป็นหินในแฟนตาสติกโฟร์อะ
แป๊บนึงแขนขวาที่ว่านี้หมายถึงว่าตอนที่เรามองเข้าไปแล้วมันอยู่ด้านขวาใช่ปะ
โอ้โห
แขนซ้ายของมันเล็ก
ซ้ายของมันคือขวา
ซ้ายของ
ซ้าย
ของรูป
มัน
ถูกปะ
เออขวาของลูก
มันทำท่าไหนอยู่ครับแขน
โอเคโอเค
อ๋อโอเคครับ
ซ้ายแขนขวามันทำท่าไหน
มันยืนแบบไหล่ตกอะแขนทั้งสองข้างตกไปข้างหน้า
อ่านึกออกแล้วนึกออกแล้ว
โอเคโอเค
เออแล้วหน้าตามันเป็นไงครับหน้าตา
มันไม่มีหัวคือบริเวณที่เป็นคออะมันเป็นปากเลยอะปากเหมือนเดมากอร์กอนอะแบบเป็นเขี้ยวกลมๆอะ
เขี้ยวกลมๆเหรอ
เขี้ยวรอบๆนะถ้าจะไม่ผิด
อ่า แล้วลำตัวของมันนะครับลำตัวของมันเป็นยังไงแบบมีลวดลายอะไรไหม
บริเวณหลังมันมี เออคล้ายๆ เป็นเกล็ดที่ลักษณะกลม
เห็นหลังมันด้วยเหรอ
เป็นหลังเหรอ
ๆมันยืนแบบหลังค่อมนิดนึงมันก็เลยจะเห็นด้านบนอะหลังมันจะแบบนูนขึ้นมานิดนึง
มือมันมีกี่นิ้วครับ
โอ้โหยากเลยถ้าจำไม่ผิดเหมือนนิ้วคนเลยนะ
อ๋อเหมือนคนเลยใช่ไหมแล้วเท้ามันเหมือนเท้าคนเลยปะ
เท้าข้างขวาของมันเหมือนคนแต่ว่าข้างซ้ายกับมือขวามันเหมือนตัวหินในแฟนตาสติกโฟร์
โอเค มัน cross กันใช่ไหมมัน
มันมี
cross กัน
อ่าใช่มันคอสกัน
แล้วตรงกลางลำตัว
เออตรงกลางลำตัวเป็นไง
มีอะไรไหม
เห็นรายละเอียดไม่มากเพราะว่าแขนมันมาข้างหน้าแบบห้อยอ่ะ
อ๋อแขนมันบังตัวไว้
อ๋อ แขนบังตัวไว้หมดเลยเหลืออะไรอีกวะเนี่ยเหลืออะไรมีหางไหมครับมีหางไหม
อืม หมด หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วว่ะ
เอ้ย
อ่ะ
เหี้ยมากเลยอ่ะ
<laughs> มาผมพร้อมละ
นี่คือรูปแต่ละคนนะครับผม
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
นี่
เอ้ยเอาว่ะ พี่บอลในตรงที่มันปิดอยู่มันเหมือนจู่มากเลยอ่ะ
อืม
<laughs> จริง
มันเป็นแขนมันก็ปิดอยู่ไงเออ
มันเหมือนจู่มากจริงๆอ่ะโอเค
คุณซาวเลือกได้ยัง
โอเคเลิกได้แล้ว
รูปจริงคือรูปนี้ครับ
โอ้ ลืมถามอ๋อมันมี
อ๋อคือ กลมๆนี่ว่ามันคืออย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อก็มันเหมือนหนองเลยอ่ะ
เออมันเหมือนหนองเนาะ
เหมือนน้องคงจะเข้าใจกว่า
โหอย่างนี้ยากว่ะ
มันไม่มีใครเหมือนเลยอะ
อืม
อ่ะโอเคทุกคนพร้อมเลือกไหมครับ
มา
พร้อมนะฮะ
ผมพร้อมแล้วครับ
หนึ่ง สองสามครับเลือกไหมครับผม
เลือกไหมครับ
โอ้
อ่าคุณไม้ได้หนึ่งแต้ม
โอเค
แล้วก็คุณซาวทายถูกคุณซาวได้หนึ่งแต้มโอ้โหอะไรวะเนี่ย
โหซาวได้เยอะแล้วว่าคะแนนอ่ะ
อ่ะทำไมคุณซาวถึงเลือกคุณไม้
ตัดช้อยได้ไหมเออ
<laughs> จะบอกเป็นอ้อมๆก็คือว่าพวกเราห่วยหมดแล้วฮะ ตัดช้อยยังไงครับคุณซาว
<laughs> ก็ของพี่วัน เหมือนจะสลับแขนของตองอ่ะเราบอกว่าแขนตรงไปข้างหน้าแต่ของตองแขนชี้ออกไปข้าง
โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเลือกผม
อ่ะสรุปคะแนนตอนนี้
ตองต้องโพสต์รูปตัวเองนะ
โอเคครับเนี่ยก็คือ telegames วันนี้นะครับกับ monsDRAWsity นะวันหน้าจะมาเล่นเกมอะไรรอติดตามได้นะครับใน
ครับ
telegames